ถ้าเกิดว่าเรา มีคุณภาพชีวิตไม่ดี แต่เราอายุยืนนะคะ ต่อให้เราอายุยืนเป็นร้อยปีอะถามว่าเรามีความสุขไหม เราอยากให้คุณภาพชีวิตอะของคนไข้ดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคนปกติเท่านั้นที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้
อืม
แต่คนไข้มะเร็งก็มีสิทธิ์ที่จะมีคุณภาพชีวิตอะได้ดีตราบจนวินาทีสุดท้ายของเขา เราอะค่ะกับคนไข้อะเราเดินทางไปพร้อมๆกัน เรา support ซึ่งกันและกัน เรา complement กันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ดูแลคนไข้มะเร็ง พอเราเดินไปด้วยกันเนี่ยเราไม่ได้รักษาคนไข้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยเขาใช้พลังของตัวเองเนาะในการที่เขาจะฟื้นฟูแล้วก็กลับมา healing ตัวเองได้ได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆบางทีเขาก็ healing เราด้วยนะเออในขณะที่เขาก็ healing ตัวเองไปด้วยเนี่ยแหละค่ะเราถึงได้ไปพร้อมๆกัน
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอนภัสผู้ดำเนินรายการ Med Smartery รอบรู้สาระดีๆ แบบ Easy Talking นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับหมอนัทซึ่งใน อี พี ที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของ Complementary Cancer Care ซึ่งยังต้องมาขยายความว่าไอ้คำคำนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเอ่อนัทตอนแรกเนี่ยที่เราทำงานกันมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้วเนอะ
ค่ะ
เราเริ่มจาก Wellness หรือที่รู้จักกันดีในนามของ
อืม
anti-aging แต่วันหนึ่งเนี่ยเราก็มามาปรับเนอะพี่เลยก็อยากรู้ว่าอะไรคือที่มาที่ไปที่แบบนัด
อืม
คิดคำนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยมะเร็งให้ดีที่สุดนะครับ
อืมค่ะจริงๆเนี่ยที่พี่หนุ่ยพูดถูกต้องเลยนะคะว่าเราเริ่มต้นเนาะด้วยเรื่องของ anti aging มาก่อนหรือว่าเราทำเกี่ยวกับ wellness medicine เนาะ
อืม
ก็เหมือนกับว่าจริงๆเราดูแล คนที่ไม่ได้ป่วยเนาะเราเราอยากให้เขาสุขภาพดีมากขึ้นเนาะ แต่ทีเนี้ยจุดเริ่มต้นนะคะของการที่นัดเข้ามาอยู่ในในวงการเนาะของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะคะนัดยังจำได้เสมอเลยถึงคนไข้คนแรกที่นัดดูแลเนาะช่วงก่อนโควิดนะคะ
อืม
เขาเข้ามาที่คลินิกของเราซึ่งอ่ะคนไข้ต้องบอกประวัติอยู่แล้วว่าเขาอ่ะเป็นมะเร็งอยู่เนาะแล้วเขาก็ อยากให้เราช่วยดูแลรักษาเขาให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นเนาะถ้าถ้าจำได้ตอนนั้น คนไข้ท่านนี้น่าจะเป็นมะเร็งลำไส้เนาะแล้วก็อยากเข้ามาหาเราเพราะว่า เกี่ยวกับการขับถ่ายผิดปกติเนาะอยากถ่ายออกให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากที่เขาได้รักษามะเร็งจนจนหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่หนุ่ยก็จะรู้ดีว่าปกติอะในคลินิก wellness แบบเราอะเราจะค่อนข้างสกรีนคนไข้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเนาะเพราะว่าในในนิยามของการรักษาแบบเราอะค่ะบางบางท่านอาจจะรู้จักในนามของ regenerative medicine ก็คือเรื่องของฟื้นฟูชะลอวัยเนาะหรือการกระตุ้นการเจริญเติบโตอะไรบางอย่างซึ่งเราก็จะค่อนข้างระวังอย่างมากในคนไข้ที่มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งหรือเป็นผู้ป่วยมะเร็งเอง
เพราะว่า ในการรักษาแบบ wellness หรือ regenerative medicine หรือ
ค่ะ
anti-aging เนาะ
อืม
เออ ข้อระวังแล้วก็จำเป็นมากๆเนี่ยก็คือกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง
ใช่ ส่วนใหญ่อะนะจะไม่ค่อยอยากจะแบบให้ให้ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งเนาะหรือเป็นมะเร็งไปแล้วเนี่ย มาใช้วิธีการรักษาในเรื่องของ anti aging เท่าไหร่ ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ แต่ว่านัดค่อนข้างระมัดระวังในคนไข้กลุ่มนี้อย่างมากๆ เพราะฉะนั้นในตอนแรกเนี่ยที่นัดเจอเจอคนไข้มะเร็งเคสแรกเลยเนี่ยที่เข้ามาหานัดเนี่ย นัดก็รู้สึก ค่อนข้างกลัวอะยังยังไม่ค่อยจะอยากรักษาคนไข้เท่าไหร่ แต่ว่าคนไข้พูดกับนัดว่า เเขาไม่ได้ต้องการให้ให้เราอะรักษาโรคเขา เราต้องการเขาต้องการให้เราอะดูแลเขา เพราะว่าเขาอะ ดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอ
อืม
เออแล้วก็ ถ้าเราพูดถึงโดยการแพทย์ทั่วไปก็ค่อนข้างที่จะหาได้ยากเนาะที่จะ ดูแลผู้ป่วยมะเร็ง เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็มุ่งเน้นที่จะรักษามะเร็งมากกว่า อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยมันจะมีเคสแรกๆเนาะที่ช่วงก่อนที่โควิดใหม่ๆแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
มาด้วยอาการที่แบบ เราก็ปรึกษากันอยู่เนาะแต่
อืม
พอเห็นน้ำตาของคนไข้ที่แบบ เราต้องดูแลแล้วอะนัท
อืม
เราก็แล้วพี่ก็แบบเหมือนคุยกับนัททุกวันช่วงนั้นเพราะว่า
อืมอืมอืม
นัทเครียดมาก แล้วก็
อืม
แอบร้องไห้ในห้อง
อืม
ซึ่งเราแบบ ในฐานะที่เราเป็นคนบริหาร ตัวของ Wellness นะเราก็ไม่อยากจะบังคับหรือว่าไม่อยากจะ บอกให้ว่าเออนัทต้องดูแลคนไข้มะเร็งเนอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งเนี่ยนัทก็มี
อืม
พลังเหมือนเป็นพลัง energy เยอะๆมากๆในการที่แบบว่าเออพี่หนุ่ยนัทจะดูแลละ นัทฮึดสู้ขึ้นมาพี่ก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันมันมันแปลกนะว่าเออมันมันมีเหมือนจุด turning point ที่แบบมันเปลี่ยนอะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยจากการที่แบบไม่เอาเลยแล้วก็มารักษาคนไข้ผู้ป่วยมะเร็งแบบเนี้ยมันค่อนข้างยากอันเนี้ยเออพี่เลยอยากรู้ว่าตอนเนี้ยไอตัว complementary cancer care หรือการที่นัทเนี่ยต้องดูแลผู้ป่วยอะเนาะนัทดูแลแบบใด
อืมเนี่ยค่ะย้อนกลับไปทำให้นึกถึงตอนนั้นได้เนาะช่วงนั้นเนี่ยเอ่อช่วงที่เกิดขึ้นช่วงนั้นคือช่วงที่สถานการณ์โควิดเนาะซึ่งเป็นช่วงที่มันน่าเศร้าอยู่แล้วพี่หนุ่ยถูกไหมคะเพราะว่าโอ้โหการที่เราจะเข้าถึงโรงพยาบาลนะก็เข้าถึงได้ยากขึ้นทั้งๆที่โอ้โหเราเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเลยอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลคนไข้อะจะยากขึ้นเพราะตอนนั้นเราต้อง
อืม อืม
isolation เนาะเราต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่เราอะต้องดูแลคนไข้คนนี้แหละ อย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอ่ะจริงๆเอ่อเป็นเพราะประวัติมากกว่า เพราะว่าสิ่งที่เราได้รับรู้เนาะจากประวัติชีวิตความเป็นอยู่เนาะเออของคนไข้มะเร็งแต่ละคนที่มันเครียดมากนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่ตัวตัวคนไข้คนเดียวเนาะ ทั้งญาติของเขาอีกอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมันเครียดมากแล้วก็หมดหวัง เนาะ
เครียด
กับการมีชีวิต
เครียดมากเหมือนตอนที่เราไปเยี่ยมบ้านคนไข้เราก็แบบ เราขับไปถึง
ใช่ค่ะ
นครราชสีมาเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เออมัน ทำไมชีวิตเขาแบบเหมือนเขาเขา suffer มากอะเนาะแต่แบบ
อืมอืม
ไม่ช่วยก็ไม่ได้อะไรเงี้ยวันนั้นก็รู้สึกว่าท้อเหมือนกันในการที่จะเดินทางนี้เนาะ
อืม อืม ใช่ค่ะ ซึ่งณตอนนั้นน่ะถ้าเราพูดว่าแล้วเรามีวิธีในการรักษาคนไข้หรอ ก็ตอบว่าไม่มี อย่างเงี้ยค่ะ หรือต่อให้เราใช้คำว่า integrative oncology เราคิดว่าอันนี้คือวิธีการรักษามะเร็งเนาะนัทก็ได้ศึกษามา แต่นัทก็ยังไม่คิดว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ยจะรักษามะเร็งให้คนไข้หายจากมะเร็งได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบของคำถามพี่หนุ่ยด้วยล่ะค่ะที่ว่าเออทำไมนัทถึงได้เปลี่ยน เพราะนัทคิดว่า อืมถ้าเราถ้าเราพูดถึงว่าเราทำ integrative oncology อ่ะมันมีนัยยะว่าเราอยากรักษาคนไข้มะเร็งให้หาย ซึ่งนัทมองว่ามันมันเริ่มไม่ใช่แล้วเนาะเราไม่สามารถใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเนาะที่เรามีซึ่งเราก็มีอาจจะไม่ได้ครบด้วยเนาะในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งให้หาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ต้องได้รับการรักษาจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ หลาย ๆ ท่าน หรือแม้แต่จะรักษาที่โรงพยาบาลเอง เพราะนั้นเนี่ยนัทก็เลยมองตัวเองว่า พอเราได้ดูแลตัวเองดูแลคนไข้หลาย ๆ เคสมากขึ้น หรือเราเนี่ย หน้าที่ของเราเนี่ยที่เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดอะคือการดูแลคนไข้มากกว่า อย่างที่เคยได้พูดให้พี่หนุ่ยฟังไปเนาะคราวที่แล้วว่าเราอยากให้คุณภาพชีวิตอะของคนไข้ดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคนปกติเท่านั้นที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้
อืม
แต่คนไข้มะเร็งก็มีสิทธิ์ที่จะมีคุณภาพชีวิตอะได้ดีตราบจนวินาทีสุดท้ายของเขา
เพราะว่าที่เราเจออ่ะคนไข้มะเร็งก็อยากมีคุณภาพชีวิตคือมี
อืม
quality of life ที่มันดีเหมือนคนปกติทั่วไปเพราะว่าเขาทรมานอ่ะเราพูดตรงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อเราเราจะมองว่าถ้าเกิดว่าเรา เอ่อมีคุณภาพชีวิตไม่ดี แต่เราอายุยืนนะคะ ต่อให้เราอายุยืนเป็นร้อยปีอะถามว่าเรามีความสุขไหม
ก็ไม่มีความสุขใช่ป่ะเพราะว่าเหมือนเราอยู่แบบอ่ะ
ใช่อืม
ถ้าเราอยู่แบบว่าอายุยืนแบบติดเตียงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แหละเราต้องอยู่แบบเอ่อ
อืม
อายุยืนยาวแบบมีคุณภาพซึ่งผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยอาจจะไม่ได้อายุยืนยาวเท่าคนปกติแต่เขาก็อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ใช่ค่ะ
เออมันก็เลยมาว่างั้นเรามาร่วมกันดูแล
อืม
คนไข้ซึ่งในการดูแลเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มุ่งเน้นว่าเออเราต้องรักษาให้หายนะแต่ทำให้คุณเนี่ยมีอาการเหมือนแบบ การ suffer จากค่ากับโรคมะเร็งเนี่ยน้อยลงมีอาการกังวลน้อยลงมีการแบ่งเบาเหมือนเหมือนการพูดคุยกับผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นแบ่งเบาเนอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขาได้ระบาย
อืม
ทุกครั้งที่ระบายคนไข้ก็จะมีน้ำตาเป็นดราม่าเสมอแบบ คือเรารู้เนอะ ว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงที่มันไม่ได้ดราม่าแต่แบบเอ่อคนที่เข้าเคสด้วยกันเราดูคนไข้ด้วยกันอะไรเงี้ยพี่ก็เป็นผู้ช่วยนั้นอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน เขาแย่จริงๆเนอะ
อืม
ก็เลยแบบ เออ งั้นก็ complementary cancer care
ใช่ค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของการที่นัดจริงๆถามว่านัดคิดขึ้นมาใหม่เหรอ ไม่ได้คิดขึ้นมาใหม่นะคะ จริงๆมีคำนี้ถูกบัญญัติอยู่ในใน field อันนี้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเรื่องของ complementary cancer care ซึ่งหมายความว่าเราอะค่ะกับคนไข้อะเราเดินทางไปพร้อมๆกัน เรา support ซึ่งกันและกัน เรา complement กันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ดูแลคนไข้มะเร็งที่ว่าเออทำไมช่วงนี้แบบ strong ขึ้นหรือหรือกลับมาดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้เนาะก็เป็นมาจากว่าพอเราเดินไปด้วยกันเนี่ยเราไม่ได้รักษาคนไข้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เรา แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยเขาใช้พลังของตัวเองเนาะในการที่เขาจะฟื้นฟูแล้วก็กลับมา
อืม
healing ตัวเองได้ได้ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆบางทีเขาก็ healing เราด้วยนะ
อืม
เออในขณะที่เขาก็ healing ตัวเองไปด้วยเนี่ยแหละค่ะเราถึงได้ไปพร้อมๆกัน
ที่แปลกอย่างหนึ่ง พอเรามาเปลี่ยนวิธีการน่ะ เรารู้สึกว่าคนไข้เนี่ยเขามีพลังงาน เขามี อ่า ความหวังที่จะเดินต่อไป
อืม
เพราะเขารู้สถานะของตัวเขาเองเนอะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ในขั้นตอนของการดูแลเนี่ย ใน ในรูปแบบของการรักษาแบบนี้ เอ่อ ในแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยเนี่ยมาในมะเร็งรูปแบบไหน
ค่ะ
ชนิดไหนใช่ไหมครับ แต่โดยหลักๆอะครับ
ค่ะ
ใน ในพื้นฐานของการรักษาแบบนี้ครับ อยากให้นัทเนี่ยให้ข้อมูลนะ เพื่อเป็นความรู้
อ
นะครับ
ืมใช่ค่ะอย่างที่พี่หนุ่ยพูดถูกต้องเลยว่าในการรักษาแต่ละท่านเนี่ยเราจะใช้คำว่า individualize เนาะหรือ personalize เนาะในแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้ามีลูกค้าหรือหรือคนไข้ที่สนใจเนาะจะเข้ามาดูแลรักษากับเราอะค่ะสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้ก็คือประวัติ
อืม
เนาะประวัติของคนไข้ทั้งหมดนะคะในการที่เขาเคยได้รับการรักษาอะไรมาบ้างเนาะหรือแม้แต่ว่าโอเคเขายังไม่ได้เป็นมะเร็งแต่เขาคิดว่าตัวเองจะเป็นมะเร็ง ก็มีประวัติเหมือนกันทุกคนต้องมีประวัติค่ะถึงทำให้เกิดความคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเวลาที่คนไข้จะเข้ามาหาเราก็คือเราคุยกันก่อนเราไม่ได้เริ่มต้นที่ว่าจะไปเขาเรียก
อืม อืม
invasive ทำอะไรนู่นนี่นั่นกับคนไข้มากมายไม่ใช่แบบนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องได้คุยกันก่อนเราต้องได้เจอกันก่อนอย่างนี้ค่ะอันดับแรก
อืม ครับ เมื่อเจอกันแล้วอะครับ เอ่อ ซักประวัติแล้ว ในขณะที่มันก็มีคนไข้ที่ อ่า กลัว ก็คือป้องกันเนอะ กลัวที่จะเป็น
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงจากพันธุกรรมเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็จะมีคนไข้ที่อยู่ในระหว่างการรักษานะครับ
อืม
แล้วก็จะมีคนไข้ที่รักษาหายแล้ว แล้วกลัวกลับ ที่จะมาเป็นอีกครั้งหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
recurrent
ค่ะ
คราวนี้ในทุกวิธีการ ในทุก อ่าคนไข้ในหลายๆหลายๆแบบเนี่ยครับเอ่อนัดดูแลยังไงครับ
อืมพี่หนุ่ยคะพอเราใช้คำว่าดูแลแทนคำว่ารักษาเราแทบจะอยู่ในทุกช่วงชีวิตเนาะของของคนที่มาหาเราเลยนะคะเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ป้องกันนะคะเราเริ่มตั้งแต่ช่วยดูแลในระหว่างการรักษาหรือบางครั้งสิ่งที่เราให้เขาอะก็ช่วยให้การรักษาดีขึ้นด้วย
อืม อืม
อันที่สามคือเราช่วยเขาหลังจากที่เขาได้รับการรักษาหายไปแล้วเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งเราช่วยคนไข้ในการดูแลส่วนนี้ด้วยเนาะหรือแม้แต่ท้ายที่สุดเลยอะค่ะในคนที่รักษาไม่หายและอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตอย่างเงี้ยค่ะเราเองเนี่ยด้วยการดูแลเขาเราก็อยู่ในช่วงนี้ของชีวิตเขาเช่นกัน
อืม ทุกช่วงชีวิตของคนไข้เราดูแลเขา
ค่ะ ใช่ค่ะอืม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เท่านั้นด้วยค่ะพี่หนุ่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราดูแลทั้งตัวคนไข้เองแล้วคนที่ดูแลที่อยู่รอบๆตัวของคนไข้ด้วยนะคะ
อืม ใช่อันนี้พี่เห็นอยู่เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะมีความแตกต่างแล้วก็จะมีความไม่เหมือนกันเนอะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
อ่าคนไข้มะเร็งเนี่ยเวลามาที่อ่าศูนย์ของเราเนอะจะไม่ได้มาคนเดียวจะมาเป็นครอบครัว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอืมหรือถึงแม้ว่ามาคนเดียวอะค่ะพี่หนุ่ยเราก็จะถามเขาเนาะว่าเอ่อมีใครที่ดูแลคุณหรือว่ามีใครที่เอ่อพาพาคุณมาด้วยได้ไหมคุณอยากพาใครมาด้วยนะคะพี่หนุ่ยเราอะเอ่อโอเคมันจะมีเรื่องของการรักษาความลับของผู้ป่วยอยู่ด้วยเนาะแต่เวลาคนไข้มาหาเราอะค่ะเราอยากให้เขามีญาติมาด้วย
อืม อืม อืม
เนาะหรือมีคนที่อยู่กับเขามาด้วย
อืม
นะคะอืมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอ่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเราเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้
อืม
อืมใช่ค่ะ
เขาต้องการคนดูแล
ใช่ค่ะอืม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยอืมในในอ่าการดูแลของนัดเนอะเราก็พูดกันมาในในจุดถึงจุดจุดหนึ่งเนอะ
ค่ะ
ของการรักษาแนวนี้ในเชิงแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
เอ่อหลักๆเนี่ยเวลาเราเราซักประวัติคนไข้แล้วเนอะเรารู้แล้วเราจะ treat คนไข้แบบไหนอะครับ
อืมส่วนใหญ่ค่ะน่าจะแบ่งคนไข้เนาะเป็นทั้งหมดสองกลุ่มด้วยกันนะคะคือกลุ่มที่เอ่อใช้วิธีการรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบันเนาะก็คือการที่เขาได้รับการผ่าตัดแล้วให้เคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงเนาะอาจจะกำลังทำอยู่หรือว่า
ครับ อืม
เลิกเลิกทำแล้วนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังแบ่งคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะได้รับการรักษาในเรื่องของแผนปัจจุบันได้เนื่องจากอาจจะ มีอาการแพ้รุนแรงหรือร่างกายไม่สามารถรับไหวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเบื้องต้นเนี่ยเราจะแบ่งคนไข้เป็นสองกลุ่มแบบนี้แล้วเราจะพิจารณาต่อเนาะจากการที่เรามีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะคะหรือมีการส่งทั้งห้องปฏิบัติการอื่นๆต่างๆอีกมากมายเลยค่ะพี่หนุ่ยเพื่อที่จะ confirm ว่า เขาเนี่ยเป็นมะเร็งเนาะในระดับความรุนแรงแบบไหน
อืม
และเรามีวิธีไหนบ้างที่จะช่วย support เขาให้โอเคถ้าเขาอยู่ในกลุ่มที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่แล้วเนี่ยเราจะ support ยังไง เนาะให้ผลการรักษาที่เขามีอยู่ดียิ่งขึ้น แล้วเราจะทำยังไงให้ผลข้างเคียงที่อาจจะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ไม่ดี เราจะ support ยังไงให้เขาดีไปจนตลอดการรักษาจนตลอดชีวิตของเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่ย
อืม อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่เอ่อคนไข้เนี่ยเอ่อแบ่งการรักษาที่เป็นยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเราก็อาจจะต้องคุยกับคนไข้เยอะหน่อยอ่าและรู้ว่าเหมือนอ่าตารางหรือ
ใช่ค่ะ
schedule ของเขาว่าเขาจะอ่าไปทำ chemotherapy หรือ radiation เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ นอกจากนี้นะคะพี่หนุ่ยก็คือเนื่องจากว่าเราทำเรื่องของ wellness มาก่อนเนาะหรือว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเรื่องของการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ค่อนข้างทันสมัยอย่างมากกลุ่มพวก
อืม
precision medicine ต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Novavida ของเราเองอะค่ะก็จะมีในส่วนของการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่พิเศษเนาะทำให้ดูแลคนไข้ได้ลึกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเรานำศาสตร์ความรู้ในส่วนนั้นเนี่ยมาตรวจแล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้มากขึ้นด้วยเนาะในอันดับแรกที่ผู้ป่วยเข้ามาหาเราอะค่ะเราจึงมีวิธีการตรวจที่ค่อนข้างมีความแตกต่างเพิ่มเติมจากการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั่วไปที่โรงพยาบาลค่ะ
อืม อืม ก็คือมัน precise ลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืมเมื่อเมื่อได้รับการตรวจแล้วอย่างเงี้ยนะครับอ่าหลังจากนั้นน่ะเราทำอะไรต่อครับ
อืมเนื่องด้วยการตรวจนะคะพี่หนุ่ยที่ที่เรามีวิธีที่ที่ค่อนข้างเราเราใช้คำว่าทันสมัยได้เนาะแล้วก็
อืมเราเรามั่นใจว่ามันทันสมัย
แล้วก็ใช่แล้วก็อ่ะมีเขาเรียกว่ามี evidence base ก็คือมีงานวิจัยที่รองรับด้วยนะคะแม้ว่าจะเป็นวิธีการตรวจก็ตามเนาะทำให้เราสามารถที่จะจำแนกเนาะคนไข้ของเราได้ว่าคนนี้ควรได้รับการ
อืม
support แบบนี้โดยใช้วิธีอะไรเนาะหรือว่าอีกคนนึงไม่สามารถที่จะรักษาโดยโดยทางปัจจุบันแบบนี้แล้วเราสามารถที่จะช่วยเขาหรือ support เขาด้วยวิธีแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่ยซึ่งเราก็จะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันเนาะอันดับแรกก็คือเรา support ในเรื่องของ physical ของเขาก็คือร่างกายของเขาเนาะเราก็มีการใช้
อ่า อืม
nutrient ในรูปแบบต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิตามินกลุ่มแร่ธาตุหรือกลุ่มพวกสารอาหารที่จำเป็นต่างๆเนาะกลุ่มพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหรือไขมันที่เป็นของธรรมชาติเนาะเป็นของที่ร่างกายสามารถย่อยได้นะคะแล้วก็เป็นสารอาหารทางการแพทย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ support ทางด้าน physical เขาก่อนเนาะอันดับถัดมาก็คือว่านัทก็จะดูแลเขาเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องอ่ะภายภายในที่ลึกขึ้นเนาะเช่นเรื่องของอาอารมณ์เรื่องของ feeling หรือถ้าเน้นไปเลยก็คือเรื่องของการนอนหลับเนาะเพราะมันก็จะมีผลในเรื่องของอ่ะที่เขาเป็นมะเร็งด้วยหรือว่าที่เขารักษาแล้วหายได้ไม่ค่อยดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเครื่องมือต่างๆอีกมากมายที่อยู่ในส่วนของ
อืม
Energy Medicine อย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่ยที่ช่วย
อืม
support คนไข้ ไปด้วยเนาะแล้วก็อีกอันนึงเรา support เรื่องการ fighting และคนไข้เนี่ยต้องการพลังในการที่จะต่อสู้กับมะเร็งในร่างกายด้วย นั่นคือระบบภูมิคุ้มกันเนาะหรือ
อืม
immune system นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆใน
อืม
Novavida เราอะค่ะเครื่องมือหลักๆของเราเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของการกระตุ้นในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันหรือ immune system เลยค่ะพี่หนุ่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่อง hyperthermia เนาะการให้เครื่องที่เพิ่มอุณหภูมิความร้อนเข้าไปในร่างกาย
อืม
เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเรามีทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิคุ้มกันค่ะ
อืม อืม เมื่อภูมิคุ้มกันแข็งแรงแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะ fighting กับตัวของเซลล์มะเร็งได้
ใช่ค่ะ
ในระดับหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า คราวนี้เนี่ยเอ่อนอกจากเรื่องระบบภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยในเรื่องของการให้สารอาหารแล้วต่างๆเนี่ยเนาะมันก็ยังมีเรื่องที่แบบอันเนี้ยพี่ว่ายากสุดละคือเรื่องของจิตใจที่นัดพูดมาเนอะคราวเนี้ยเราเราเรามีวิธีการที่จะ
อืม ค่ะ
support จิตใจเขายังไงครับ
อืมถ้าในเรื่องของเรื่องของการ support จิตใจเนี่ยเอ่อของเราเนี่ยมองไปค่อนข้างไกลเนาะพี่หนุ่ยก็เคยสัมผัสในเรื่องนี้อยู่เนาะว่าเวลาที่จริงๆพื้นฐานของร่างกายเราหรือมนุษย์ของเราเนี่ยเอ่อเราแบ่งเป็นถ้าเราถ้าที่พี่หนุ่ยเคยได้ยินเราก็จะพูดเรื่องของ emotion กับ physics แต่ว่าจริงๆถ้าเรามองลึกลงไปโดยเฉพาะในคนไข้มะเร็งนะคะมันจะมีเรื่องของ spiritual เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในศาสตร์ที่เราใช้ดูแลผู้ป่วยเพิ่มเติมขึ้นอีกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
อืมอืม
spiritual medicine แล้วค่ะพี่หนุ่ย
อืม
เนาะศาสตร์ทางด้านเรื่องของมนุษยปรัชญา
อืม
ที่เราเอามาช่วยในการดูแลคนไข้มากขึ้น
อืม
เนาะในระดับ spirit spiritual เนาะที่เรามีเป้าหมายที่จะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการรักษาแบบนี้ก็จะมีเริ่มใช้ตั้งแต่สิ่งที่มีสสารก็คือโอเคอาจจะเป็นเป็นเรื่องของ supplement เนาะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอยู่อันนี้คือจับต้องได้เนาะจนถึงกลุ่มที่ upper ที่สุดก็คือจับต้องไม่ได้เนาะก็จะเป็นเรื่องของการทรีทเมนต์อย่างอื่นแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ massage นะคะหรือเป็นเรื่องของ art therapy อย่างเงี้ยค่ะ
เอออันเนี้ยตอนแรกเนี่ยพี่ก็ยังแบบเฮ้ย art therapy เรียนวาดรูปแต่เรียนในการเรียนวาดรูปเนี่ยเราจะคุ้นชินกับว่าวาดรูปเราก็ระบายสีเนาะแต่อันเนี้ยไม่ใช่
อืม
มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช้จินตนาการมากๆในการที่จะดูแลเรื่อง
ใช่ค่ะ
spiritual เนาะ
อืม
อันนี้แบบก็อึ้งนิดนึงว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งเราแบบเออทางยุโรปเนอะเขาใช้ใช้กันอย่างแพร่หลายเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม ใช่ใช่
เอออันนี้มันใหม่จริงๆจนขนาดที่เราเนี่ยเป็นผู้ดูแลศูนย์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเออแต่เราก็รู้สึกว่าแต่คนไข้เนี่ยเขา
อืม
มันสามารถ release stress เขาได้จริงๆ ซึ่งมันก็อ่า
อืม
prove มาแล้วว่าคนไข้เนี่ยเขารู้สึก
อืม
relax ขึ้น เขารู้สึกว่าเขาเหมือนคนปกติเนาะ
ค่ะ
เออเขามีจินตนาการในการที่เขาจะสร้างสรรค์และใช้ชีวิตได้ต่อไป
อืม อืมใช่ในแต่ละวันพี่หนุ่ยจะเห็นเนาะบางวันเอ่อคนไข้มานั่งรถเข็นมาพออีกวันเพิ่งห่างกันไปไม่นานอ้าวเดินมาได้เนาะยาเรามันดีมากเลยเหรอจนร้ายให้คนไข้จากอีกวันหนึ่งนั่งรถเข็นมาอีกวันหนึ่งเดินมาได้หมอว่ามันไม่ใช่จากยาอย่างเดียวหรอกมันก็เป็นการบำบัดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณด้วย
อืม ถ้าเท่ากับที่พี่คุยกับคนไข้เนี่ยเหมือนกันเนาะ
อืม
เรารู้สึกว่าเอ่อ องค์ประกอบร่วมมากกว่า
ค่ะ
ที่จะทำให้เขาเนี่ย drive ตัวเขาเองให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งจริงๆเนี่ยคนไข้เนี่ยถ้าในเรื่องของอ่า
อืม
physical
ค่ะ
ไม่หนักหนาสาหัสจริงๆบางคนเนี่ยอ่อนแอด้วยจิตใจ
อืมใช่ค่ะ
บาง เนาะแล้วคิดว่าในในในอ่าจิตใต้สำนึกเนี่ยคิดว่า เดินไม่ไหว
อืม
แต่ในความจริงเนี่ยเขาทำได้ และเราต้องยืนยันว่าเขาทำได้และเขาก็ทำได้
ค่ะอืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอ่าการรักษาในเชิงของ complementary cancer care นะครับซึ่งถ้าต้องการความรู้มากกว่านี้หรือต้องการที่จะได้ความรู้เพิ่มเติมหรือมาพบมาพบคุณหมอนัทนะครับสามารถติดต่อโดยตรงมาได้ทางช่องทางเหล่านี้เลยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ